วันนี้มาพบกับเรื่องราวของชายหนุ่ม ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของร้านอาหารกว่า ห้าร้อย ล้านทั่วประเทศ จากความผิดหวังในการทำร้านอาหารบุฟเฟ่ต์เพราะต้นทุนสูงทำให้เขาเข้าใจความต้องการของเจ้าของร้านอาหารด้วยกัน มองเห็นช่องทางการทำธุรกิจเพื่อผู้ประกอบการร้านอาหาร สู่การเป็นผู้นำเข้า และขายส่งวัตถุดิบอาหารทะเลที่คุณภาพดี ราคาเหมาะสม ใช้ความเข้าใจเอาชนะลูกค้า จนสามารถส่งขายวัตถุดิบไปกว่า หกร้อย ตันต่อปีสร้างยอดขายกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
ผมเคยทำร้านอาหารมาก่อน เข้าใจในมุมมองของร้านอาหาร ถ้าเราไปเอาเปรียบเขาเนี่ยเขาก็จะไม่เหลือกำไร เขาก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ ลูกค้าได้ของที่มีคุณภาพ ได้ราคาที่สมเหตุสมผลทำกำไรได้เพิ่มขึ้น ลูกค้าเติบโตขึ้นไป มันจะทำให้ผมเติบโตตามไปด้วย เราพึ่งพากันและกัน
และในช่วงเมนูเงินล้านท้าพิสูจน์ คุณน็อตจะพาไปพิสูจน์เมนูก๋วยเตี๋ยวไข่กรุงศรีก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บใส่กุ้งแม่น้ำสดๆตัวโตๆชามใหญ่สะใจ จนนักท่องเที่ยวต่างพากันปักหมุดแวะเวียนมาชิม จนสามารถสร้างยอดขายได้ถึง หนึ่งล้านบาทต่อเดือน
เรามีความเป็นเอกลักษณ์ของอยุธยา ผมอยากโชว์ความเป็นอยุธยาบ้านเรานี่แหละสู่สายตาโลกว่า
อืม ครับ
ผมอะรักอยุธยาบ้านเรานะผมอยากเชิญชวนให้คนมาเที่ยวอยุธยาแล้วมากินเมนูนี้ใช่
ครับ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยใช้กุ้งเยอะขนาดไหน
ใช้กันเป็นตันเลยครับ
กุ้งแม่น้ำนี่เหรอเป็นตันเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่เพราะว่ากุ้งแม่น้ำตัวตัวหนึ่งครับ เราใช้ไซส์ประมาณสี่ตัวโล
คุณขายราคาแค่นี้ไม่ขาดทุนเหรอ
คือเราอยากต้องการให้ลูกค้าได้แบบคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายตังค์ไป เขาได้กินแบบเอกลักษณ์ที่เป็นอัตลักษณ์ของอยุธยาคือกุ้งแม่น้ำ
อืม
ผมว่าเขาไม่แพง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมก้องอายุน้อยร้อยล้านครับ
ยิปโซอายุน้อยร้อยล้านค่ะ
ขอต้อนรับครับเข้าสู่อายุน้อยร้อยล้านก้าวเข้าสู่ปีที่ แปด ของอายุน้อยร้อยล้านที่เราพร้อมจะเดินเคียงข้าง sme ไทยทุกๆท่านเพื่อส่งแรงใจเพื่อให้ทุกคนเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ
พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้าค่ะ กับเรื่องราวแรงบันดาลใจดีๆนะคะ ที่เราจะไปเสาะหาทั่วประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ มาให้ทุกคนเหมือนเดิมเลยค่ะ
สำหรับแรงบันดาลใจแรกของเราในวันนี้นะครับขอพาไปพบกับชายหนุ่มอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับซึ่งเคยทำร้านอาหารขายบุฟเฟ่ครับแต่เขาก็ต้องผิดหวังกับการทำร้านอาหารของเขาครับวัตถุดิบที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลาจนเขาครับมาพบกับธุรกิจใหม่ธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของร้านอาหารหลายๆร้านครับเขาเดินทางออกคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดครับเพื่อส่งกับร้านอาหารกว่า ห้าร้อย สาขาสร้างยอดขายกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรไปพบกันเลยครับ คุณแชมป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราอยู่ที่เกสรวิลเลจครับกลางใจเมืองครับเพื่อมาพบกับคุณแชมป์ครับอดีตครับเคยขายบุฟเฟ่ต์แต่ประสบปัญหาขาดทุนนะฮะกับการทำร้านอาหารปัจจุบันครับพลิกตัวเองเป็นซัพพลายเออร์ผู้จัดส่งอาหารทะเลให้กับร้านค้าชั้นนำกว่าห้าร้อยสาขานะครับก่อนอื่นต้องขอถามไอ้คำว่าซัพพลายเออร์เนี่ยมันแปลว่าอะไรฮะ
ซัพพลายเออร์ของผมเนี่ยก็คือผมนำเข้าอาหารทะเลแช่แข็งนะครับ
ครับ
แล้วก็มาสำรองสต็อกไว้ในประเทศแล้วก็กระจายส่งให้ลูกค้า
ครับ
ซึ่งเป็นร้านอาหาร
ครับ
โรงแรมแล้วก็โรงงานฮะ
ปัจจุบันนี้ส่งกี่ร้านครับ
ปัจจุบันถ้ารวมๆสาขาแล้วก็ห้าร้อยกว่าสาขา
ห้าร้อยสาขาโหเยอะนะ
เยอะฮะ
คุณแชมป์เองนี่หน้าตาอ้อแบบนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ดปีครับ
อายุสามสิบเจ็ดปีทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดเจ็ดปีครับ
เจ็ดปีครับแล้วสำหรับ
ฮะ
King Marine เองทำมาแล้วกี่ปี
King Marine Food เนี่ยทำมาแล้วสี่ปีฮะ
ใช้เวลากี่ปีเข้าเข้าสู่ธุรกิจร้อยล้านครับ
ใช้เวลาสามปีฮะ
ครับก็คือเพิ่งถึงร้อยล้านเมื่อปีที่แล้วเอง
ใช่ครับ
อ๋อปีที่แล้วเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบล้าน
หนึ่งร้อยหกสิบล้านปีนี้เอาเท่าไหร่เลยครับ
ปีนี้ก็กะจะให้โตเพิ่มขึ้นนะอยากได้สักสองร้อยห้าสิบล้าน
โตขึ้นโอ้โหเกือบเท่าแน่
<laughs>
ขายอะไรบ้างร้อยหกสิบล้าน
ผมขายปลาแซลมอนหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ปลาเพนกาเซียสนะครับแล้วก็กุ้งก้ามกราม
ครับ ปลาแซลมอนอ่าอันนี้ทานบ่อยตามร้านอาหารญี่ปุ่นสองคืออะไรครับ
นะฮะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ตัวที่สาม
ปลาเพนกาเซียส
เป็นไงปลาเพนกาเซีย
ปลาเพนกาเซียสเนี่ยก็คือเหมือนปลาสวายบ้านเราอะแต่ว่าชื่อสากลเขาเรียกว่าเพนกาเซียส
อ๋อก็เป็นเนื้อขาวๆ
เนื้อขาวๆอันดับสี่คือกุ้งก้ามกรามหรือกุ้งแม่น้ำ
อันดับสี่ กุ้งแม่น้ำ
ตัวใหญ่มากนะฮะแบบว่า
ตัวใหญ่ๆมันเยิ้มๆเนี่ยนะ
ตัวเท่าแขนเลยฮะน้ำหนักเลยแบบว่าสองตัวโลเลย
ตัวเท่าแขน สองตัวโอ้ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากฮะ
ร้อยหกสิบล้านนะครับวัตถุดิบต่างๆเนี่ยหนักขนาดไหน
อ๋อปีที่แล้วผมขายไปรวมๆเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าตัน
หกร้อยตันแต่ละตัวงั้นขอตัวแรกก่อน
ปลาแซลมอน
เยอะขนาดไหนปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนก็ประมาณครึ่งหนึ่งฮะประมาณสามร้อยกว่าตัน
สามร้อยตันปลาแซลมอน
หอยนิวซีแลนด์อาจจะไม่ได้เยอะมากฮะประมาณสักหกสิบตัน
หกสิบตัน
ปลาเพนกาเซียสเนี่ยก็อยู่ประมาณสองร้อยตัน
สองร้อยตัน
กุ้งก็อยู่ประมาณเนี่ยสี่สิบตัน
สี่สิบตันอย่างปลาแซลมอนเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยคุณแชมป์เองก็ supply ให้กับหลากหลายร้านอาหารเนี่ยไอ้ปลาแซลมอนที่เราทานเนี่ยมันมาจากไหนอะ
ส่วนใหญ่ก็มาจากนอร์เวย์ฮะ
ทำไมมันอร่อยอะครับ
มันเป็นที่นิยมฮะ
เป็นที่นิยม
ที่นิยมของประเทศไทยนะฮะคนไทยจะคุ้นลิ้นกับปลาแซลมอนที่มาจากนอร์เวย์เนื้อของเขาเนี่ยจะมีไขมันแทรกฮะเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกว่ามันจุยซี่มันฉ่ำมันละลายในปากได้เลย
ฮะ อ๋อแล้วหอยหอยนิวซีแลนด์ของเราอร่อยตรงไหน
อ่าหอยแมงภู่นิวซีแลนด์เนี่ยตัวเขาใหญ่ๆเนื้อมันแน่นฮะเนื้อเนี่ยมันจะมาเต็มฝา
อ๋อ
ฮะ
ปลาแพนกาเซีย
ปลาเพนกาเซียสเนี่ยมันจะเป็นเหมือนปลาสวายเนี่ยบ้านเรา
เออ
แล้วก็เนื้อมันจะออกขาวๆ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็มาจากเวียดนามฮะ
เวียดนาม
เขาเอาจะเอาไปชุบแป้งทอดฮะแล้วก็
ครับ
อย่างเมืองไทยเนี่ยนิยมเอามาผัด ผัดเผ็ดๆหน่อย
ครับ
กับซอสเผ็ดๆก็จะอร่อย
แล้วกุ้งอะ
กุ้งแม่น้ำของเราเนี่ยก็นำเข้ามา
ครับ
มันก็จะมีจากชมพูทวีป
ครับ
นะฮะ อินเดีย บังกลาเทศ
อืม
ปากีสถานแล้วก็มีพม่า
ครับ หน้าที่ของเราก็คือเอาของที่
ที่ดีฮะคัดมาแล้วอย่างดี
มาให้กับร้านทำแล้วอย่างดีให้กับร้าน
ใช่
ที่เป็นร้านอาหาร
ใช่
ความท้าทายอยู่ไหนธุรกิจนี้ครับ
ความท้าทายมันอยู่ที่ว่าเราอะต้องคัดวัตถุดิบที่มีคุณภาพ แต่เอามาขายในราคาที่ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจ พึงพอใจของผมหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกมาก แต่ก็ไม่ได้แพงมาก มันทำให้ลูกค้าที่รับไปอะรู้สึกว่ามันคุ้ม และเขาเอาไปขายแล้วทำกำไรได้ต่อ พึ่งพากันฮะเพราะว่าเมนหลักของธุรกิจเราเนี่ยเราต้องพึ่งพาลูกค้าที่เป็นร้านอาหาร
ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้
ครับ
ธุรกิจเราก็โตไปด้วยกัน
แล้วทำไงอะถึงจะทำให้เรามีของต่อเนื่องอะเพราะร้านแต่ละร้านเขาก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆเราเกิดส่งให้เขาไม่ทันนี่คือเจ๊งหมดเลยทั้งวงการ
ใช่ครับ โอ้โฮ ตรงนี้เนี่ยใช้ประสบการณ์อยู่ครับ ในเบื้องต้นตอนที่ผมทำเนี่ยก็ไม่รู้หรอก บางทีก็แบบไม่มีของส่ง
อืม
ของขาดหรือสต็อกเยอะไป อันนี้ก็ใช้ประสบการณ์
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเราก็แก้ปัญหาโดยการหาซัปพลายเออร์ต่างประเทศ เราต้องมีหลาย ๆ เจ้าที่เขาพร้อมจะ
ครับ
supply ของให้เราไม่ขาดมือครับ
อืม พอ
ถ้าเจ้านี้ไม่มีเราก็ไปซื้ออีกเจ้าหนึ่ง ตรงเนี้ยถ้าเราหาไม่ได้เนี่ย โอ้โฮ เสียลูกค้าเลย
ครับ
ครับ เราจะต้องทำทุกวิถีทางที่จะมีของส่งให้ลูกค้าแน่นอน
ครับ โอ้โฮการมีของต่อเนื่องเป็นร้อยๆตันนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนก่อนจะไปถึงของนะครับวันนี้ครับทำไมคุณแชมป์พาเรามาที่ตำมั่วสาขาเกสรวิลเลจล่ะครับ
อะฮะ อา โอ้โฮ เจ้านี้นะครับเป็นร้านตำมั่วที่สาขาที่ขายดีมากๆแล้วก็มีวัตถุดิบพรีเมียม
ครับ อืม
แล้วที่สำคัญคือใช้วัตถุดิบของเรา
นั่นไง <laughs> คือเป็นร้านอาหารพรีเมียมวัตถุดิบก็เลยต้องพรีเมียมด้วย
อา ใช่ครับ
เรา supply อะไรให้กับที่นี่ครับ
มีปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งแม่น้ำครับ
ปลาแซลมอนและกุ้งแม่น้ำแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูด้วย
ใช่
ขอไปดูได้ไหมวัตถุดิบของ King Marine ของคุณแชมป์เป็นยังไงบ้าง
เออ ได้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย
อ่าไปครับนี่ขออนุญาตเข้ามาลุยในครัวของตำมั่วเลยนะครับพี่ต้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่กำลังทำอาหารอยู่ด้วยที่นี่เราส่งสินค้ามาที่นี่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ เราส่งปลาแซลมอน แล้วก็กุ้งแม่น้ำครับ
โทษนะครับตำส้มตำนี่เขาใส่ปลาแซลมอนกันด้วยเหรอครับ
เป็นเมนูใหม่ตำโคตรเจ้าสมุทรค่ะ
เมนูตำเจ้าสมุทรคืออะไรครับ
ใช่ค่ะ ก็คือตำนี้เราจะมีเอ่อปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนี่เราใช้ของทาง King Marine ตำมั่วเนี่ยจะใช้วัตถุดิบทุกอย่างที่เป็นแบบพรีเมียม
อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้ส้มตำใส่แซลมอนจากนอร์เวย์
แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำด้วยค่ะ
มีกุ้งแม่น้ำด้วยเหตุผลใดทำไมถึงเลือกวัตถุดิบจาก King Marine ครับ
คือวัตถุดิบของ King Marine จะสด สดแล้วก็คุณภาพดีค่ะ
ครับ
แล้วก็เวลาที่ลูกค้าที่เนี่ยเวลาที่ทานไปแล้วเนี่ยถ้าไม่ถูกใจในรสชาติเราเปลี่ยนให้ได้
ครับ ครับ
อันดับแรกเลยคือผลิตภัณฑ์สดใหม่
เออ
แล้วก็อันที่สองคือคุณภาพของสินค้าค่ะ
ครับ ส่งตำมั่วมานานยังครับ
ส่งมาตั้งแต่เขาเปิดสาขานี้เลยครับผม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ นี่ๆนอกจากปลาแซลมอนแล้วส่งอะไรอีกครับ
ก็จะเป็นกุ้งค่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำประมาณ
กุ้ง
สาม ตัวต่อกิโล แล้วก็จะมี สอง ตัวต่อกิโลค่ะ
โอ้โฮ
อันนี้เป็นกุ้งจาก King Marine เหมือนกัน
อันนี้น่ากินมากเลยอะ
ครับตัวใหญ่มากเลยครับ
ครับ
เนื้อหวานกรอบ
ครับ
มันนี่เยิ้มมากเลยครับ
โอ้โฮ
ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อื้อฮือ
อันนี้จะเป็น signature ที่นี่นะคะ
ครับ
ขายดีมากค่ะ
สัญชาติอะไรครับกุ้งคุณกุ้งตัวนี้
กุ้งตัวนี้มาจากพม่าครับผม
กุ้งตัวนี้จากพม่าในเรื่องของวัตถุดิบอะครับอย่างแซลมอนแล้วก็กุ้งเนี่ยครับเรื่องคุณภาพแล้วก็ราคาเนี่ยมีผลต่อการทำธุรกิจร้านอาหารไหมครับ
คือถ้าเป็นลูกค้าอันนี้ต้อยจะคุยเฉพาะในส่วนที่เป็นลูกค้าของที่นี่ เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยพรีเมียม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะไม่สนใจในเรื่องราคา แต่ลูกค้าสนใจในเรื่องของคุณภาพและบริการ
ครับกุ้งแม่น้ำหัวฉ่ำเยิ้มอืม
อร่อยค่ะ <chuckles>
อืม น้ำจิ้มก็อร่อย กุ้งก็เด้ง มันก็หอม เสร็จแล้วตำเจ้าสมุทรโอ้โฮเจ้าสมุทรเจ้าจริงๆด้วยจานเบ้อเร่อเลย มีอะไรอยู่ในนี้บ้างครับ
ปลาแซลมอนค่ะ
ครับ
กุ้งก้ามกรามค่ะ
กุ้งก้ามกราม
แล้วก็จะมีปู
ครับอื้อฮือรสนัวทั่วไทยอาอืมอร่อยอะแซ่บเพิ่งทราบว่าแซลมอนทานกับส้มตำแล้วอร่อยขนาดนี้
ใช่ค่ะ
เข้ากันนะเนี่ยครับรู้สึกไงครับที่ส่งของมาที่นี่แล้วได้รับการตอบรับแบบนี้ครับ
รู้สึกดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารที่อยู่ใจกลางเมืองนะครับทุกครั้งที่เราแวะเวียนเข้ามาเห็นลูกค้าเต็มเนี่ยเรารู้สึกดีใจมาก
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราเหมือนได้พลิกชีวิตนะครับ จากจุดหนึ่งที่เราเข้าใจปัญหาของร้านอาหาร เข้าใจ pain point ของร้านอาหาร และเรามาช่วยแก้ปัญหาให้กับร้านอาหารมาเติมเต็มให้กับเขา
ครับ
เรารู้สึกภูมิใจมาก
เลยถึงวันเนี้ยเราเคยต้องส่งของเองหาของเองออกจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างขับรถลุยทุกอย่างจนวันเนี้ยเราถึงจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเรารู้สึกไงครับ
เรารู้สึกว่าในเส้นทางที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคขวากหนามอะไรเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอแค่เราไม่ท้อถอย แล้วเรายังเห็นภาพที่เราอยากจะประสบความสำเร็จอยู่นะครับ เราไม่ละสายตาจากสิ่งที่เราต้องการ เรามุ่งมั่นทำมันจนมามีวันนี้ได้นะครับ มันจะเป็นความภาคภูมิใจของตัวเรา แล้วก็เป็นเรื่องราวสืบทอดและเล่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นหลังคนต่อๆไปที่อยากจะประสบความสำเร็จ
สินค้าที่ดีและมีคุณภาพคือส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจ เดวิด โคเฮน กว่าที่คุณแชมป์จะประสบความสำเร็จจนกลายเป็นผู้นำเข้าและขายส่งวัตถุดิบอาหารทะเลกว่า หกร้อย ตันต่อปี เขาต้องผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้าง ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
คุณแชมป์ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแชมป์มากๆนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งครับในการมอบแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา sme ไทยนะครับทางรายการครับรับ Metal Fin ก็ขอมอบเป็นที่ระลึกให้กับคุณแชมป์ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผมพี่ก้องครับ
ครับ คุณแชมป์ครับจุดเริ่มต้นในวัยเด็กของคุณแชมป์เป็นยังไงฮะเป็นคนที่ไหนเริ่มต้นยังไงครับ
เกิดที่พะเยาแล้วก็มาโตที่จังหวัดพิษณุโลก เรียนอยู่ที่นั่นก็ใช้ชีวิตปกติตั้งแต่วัยเด็กยิงนกตกปลาเล่นเกมติดเพื่อนเล่นกีฬาการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เรียนกลางๆฮะพอถึงม
ครับ
หกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราติดเพื่อนมากอยากได้ชีวิตที่มันดีกว่านี้ก็เลยสอบตอนนั้นจะสอบเข้ามหาลัยผมก็มีความฝันลึกๆอะที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากมีฐานะที่มั่นคงผมอะจะชอบเรียนแค่วิชาอะไรที่มันคำนวณ
ครับ
นะฮะผมก็เลยเลือกคณะวิศวะ
โอ้วิศวะอะไรครับ
ฮะ วิศวะชลประทานฮะของ
วิศวะชลประทาน
มหาลัยเกษตรศาสตร์สอบตรงแล้วก็เอ็นติดเลย
เรียนดีไหม
เรียนกลางๆเหมือนเดิมตอนเรียนจบมาเนี่ยจริงๆอ่ะผมอยากเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างฮะ
คือตรงตามสาขาที่เรียนมาเลย
ใช่แต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์ก็เลยคิดว่าไปสมัครงานก่อนเอาประสบการณ์เราไปสมัครงานบริษัทต่างชาติข้ามชาติแต่ภาษาอังกฤษเราไม่ได้เลย
อ้าว
เราไปสมัครทุกที่เลยเขาไม่รับเราสักที่ประมาณเกือบครึ่งปีเลยแหละสุดท้ายก็เลยอ่ะไม่ได้แล้วถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยความฝันเราจบก็เลยขอคุณพ่อ
ครับ
ไปเรียนต่อต่างประเทศที่ประเทศออสเตรเลียวิศวกรรมศาสตร์เหมือนเดิมฮะ
ตรงสาขาเลย
ใช่
กี่ปีจบครับ
สองปีฮะ
สองปีจบ
ไปสมัครงานได้ทำงานแต่ทำไปทำมาทำได้ประมาณแปดเดือนก็รู้สึกว่าเราไม่ใช่นะความฝันของเราคือเราอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ไอ้จุดที่เราคิดว่ามันไม่ใช่กับสิ่งที่เราทำณตรงนั้นน่ะแล้วเราตัดสินใจที่จะเลิกกับสิ่งที่เราทำไอ้จุดนั้นมันคืออะไรมันคือเหตุการณ์อะไรโมเมนต์ไหนฮะ
เราไม่เห็นว่าเราจะเติบโตไปยังไงต่อไปถ้าเราทำอยู่ณจุดนั้นตัดสินใจเลิกฮะ
ออกมาทำอะไรครับ
ช่วงแรกเนี่ยก็ทำอะไรก็ก็แก๊กไปนะครับสุดท้ายก็มาจบที่ร้านอาหาร
ตอนนั้นทำร้านอะไรครับ
เราไม่มีโน้ตฮาวร้านอาหารเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราซื้อแฟรนไชส์ซื้อโน้ตฮาวเข้ามาดีกว่าก็ซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเป็นร้านปิ้งย่างฮะ
ไปร้านปิ้งย่าง
ยากินิคุ
ใช้เงินกี่บาทครับ
โอ้ลงทุนไปประมาณเจ็ดล้านฮะ
เจ็ดล้านเอาตังค์มาจากไหนนั่นเจ็ดล้าน
ก็เงินเก็บที่ระหว่างทางที่เราหามาตอนเรียนนะครับแล้วก็ตอนที่มาออกค้นหาตัวเองก็เก็บเงินมาได้อยู่
ครับ อายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น
ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีเจ็ดล้านบาทสำหรับเราเนี่ยเยอะไหมตอนนั้น
เยอะมากเลยฮะ
ปรากฏว่าเป็นไงครับ
ช่วงแรกมันไปได้ด้วยดีมากฮะเปิดมานี่คือแบบว่าคนต่อแถวกันกินยอดขายดีกำไรดีมาก
รายได้เดือนเป็นล้านไหม
หลายล้านนะฮะ
หลายล้าน
<chuckles>
นับเงินกันไม่ถูกเลย
ฮะ
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ประมาณปีหน่อยๆเอง เจอวิกฤตตอนนั้นน่ะค่าแรงขั้นต่ำผมจ้างเด็กอยู่อะรายวันวันหนึ่งอะหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทอยู่ดีๆรัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำมาเป็นสามร้อยบาท
ครับ
ต่อวันนะครับพนักงานที่จบปริญญาตรีนะครับเงินเดือนจากหมื่นต้นๆต้องเป็น หมื่นห้าหมื่นหก ทำให้ผมมีต้นทุน
ฮะ
ที่เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลย
ตอนนั้นมีทีมงานอยู่กี่คนครับ
ตอนนั้นทั้งหมดยี่สิบสองคน
ค่าแรงขึ้นเด้งที่หนึ่งของเราค่าบริหารจัดการของเราแพงขึ้นแน่นอน มีเด้งต่อไปไหมครับ
มีเด้งที่สองก็คือว่าวัตถุดิบก็ราคาเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าเขาก็มีต้นทุนค่าแรงที่เพิ่มขึ้น
เป็นไงครับ จากเสี่ยที่นอนนับเงินอยู่ทุกเดือน
กำไรแทบไม่เหลือแล้วฮะเรียกว่าขาดทุนเลยก็ว่าได้
ตอนที่มันติดลบนี่มันเป็นไงครับ
ตอนนั้นเครียดมากครับไม่รู้จะหาทางออกยังไงแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราลงทุนไปเยอะเราต้องสู้ในขั้นตอนแรกอะเราก็ต้องหาวิธีลดต้นทุนโดยการไปดูว่าสินค้าของเราอะไป list มาเลยว่าเราใช้อะไรเยอะเราก็ไปดูเราเห็นแล้วว่าเราใช้กุ้งเยอะเราใช้ปลาแซลมอนเยอะนะครับเป็นสองอันดับแรกค่าแรงเนี่ยเราไปลดอะไรไม่ได้แล้ว
เป็นทีมงานเราลดไม่ได้
ใช่แต่เราก็ต้องไปดูที่วัตถุดิบเจอปัญหาที่หนักกว่านั้นครับก็คือว่าเรื่องกุ้งโดนโกงโกงคือในที่นี้คือคุณภาพไม่เป็นตามที่เรากำหนด
ฮะ ครับ
ตัวเล็กบ้างไซซ์เล็กบ้างแล้วตัวนิ่มบ้างอย่างสั่งสิบกิโลเนี่ยเราได้กุ้งมาจริงๆแค่หกกิโล
อุ้ยหายไปเกือบครึ่ง
ใช่ครับ
หายไปได้ไงครับ
น่าจะเป็นจากการที่ซัปพลายเออร์อะส่งมาให้เราแล้วเด็กหน้าร้านเราที่รับก็ไม่ได้ตรวจดู
ครับ
ว่าเขามาส่งให้ตรงถูกต้องไหมเครียดหนักไปอีกครับแต่เราก็ไม่ยอมแพ้ครับ
ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราตอนนั้นเราโกรธมากเราไปหาซื้อกุ้งมาเองเลย
ตอนนั้นเราต้องใช้กุ้งอยู่ประมาณเดือนเท่าไหร่ฮะ
สองสาม ตันเลยครับใช้เยอะ
โอ้ก็เยอะนะเดือนละสองสามตันไหนเมื่อต้องใช้กุ้งแล้วมันเยอะขนาดนั้นเราหาเองเลยละกันฟังดูเหมือนง่ายนะตอนนั้นมันง่ายขนาดนี้ไหม
เยอะ ไม่ง่ายครับในตอนนั้นเนี่ยเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยมีครับแล้วก็ใน Facebook อะไรเขาก็ยังไม่โฆษณากันเราก็ไปแถวมหาชัยครับ
เจอไหม
ไม่เจอครับตอนแรกเราไปดูในตลาดปรากฏว่าแพงกว่าที่เราซื้ออยู่เราก็เลยไปหาไปสอบถามครับว่าเฮ้ยเราอยากได้กุ้งเยอะๆราคาที่มันแบบว่าถูกหน่อย
ใช้เวลานานไหมครับในการหา
สองสาม เดือนเลยครับเราเจอแล้วนะครับไปขอเขาซื้อถือตังเงินสดไปซื้อเขาก็ไม่ขายให้
ทำไมอะครับ
กุ้งเนี่ยมันเป็นที่ต้องการและเขาก็มีลูกค้าเขาอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขายให้เราหน้าใหม่หาอยู่หลายเจ้าไปเจอถึงแหล่งแล้วกว่าจะขอเขาซื้อได้ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เช่นกัน
ครับแล้วทำไงเขาถึงยอมขายให้เราครับ
ก็โชคดีครับไปเจออยู่เจ้าหนึ่งเขายอมแบ่งมาขายให้เราก็ตรงนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอะได้รับของ
จากต้นน้ำ
ต้นน้ำเลยเอามาเข้าร้านเราเราได้ทั้งของที่มีคุณภาพตามที่เราอยากได้
ครับ
ได้ราคาที่สมเหตุสมผลคราวนี้คุมต้นทุนได้แล้วตอนนั้นเราก็มีไอเดียที่ว่าร้านอื่นน่าจะโดนปัญหาแบบเราเราเป็นเจ้าของร้านอาหารเราต้องการแบบเนี้ย แล้วร้านอื่นเขาก็น่าจะต้องการแบบเรา ก็เลยไปลองขายให้กับร้านอื่นที่เป็นในแนวเรา ปิ้งย่างในแนวเรา
ร้านอื่นว่าไงครับผลตอบรับเป็นไงครับ
ก็ดีเลยฮะ เขาก็โอเคซื้อของของเรา แต่ว่าเราตกลงราคากัน เขาขอให้เราอะยืนราคาให้ สาม เดือน เดือนแรกเรา เรามียอดขายไม่ ไม่รวมร้านอาหารนะเดือนแรกเรากุ้งไปขายให้ร้านอื่น
ครับ
เดือนแรกได้ สามหมื่น เราก็ทำแบบนี้ขยายไปขายให้ร้านอื่นๆต่อไป
ครับ
ในเดือนต่อมาก็ขายได้แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
แต่ว่ามันเกิดปัญหาอีกครับ เราไม่รู้ว่าราคาสินค้าเกษตรมันมีความผันผวน
ราคาสินค้าเกษตรขึ้นลงตลอดเวลา
มันขึ้นลงตลอดเวลา แต่ในช่วงที่เราเริ่มต้นอ่ะ มันดันนิ่ง มันนิ่งฮะ แต่ว่าเดือนที่สามเนี่ย ปรากฏว่ากุ้งขาดตลาด ถ้าเราอยากได้กุ้งเราต้องจ่ายแพงมาก เพื่อเอาไปส่งให้ลูกค้า ไม่มีของไปส่งก็ไม่ได้ เพราะเราเซ็นสัญญากับลูกค้าไปแล้ว ขาดทุนทันทีในเดือนที่สามฮะ
สิ่งที่ทำมาสองเดือน
หมดกันฮะ วัตถุดิบที่เราส่งให้ร้านเรา แล้วก็ต้องส่งให้ลูกค้าด้วย
ครับ
กลายเป็นราคาสูงขึ้นอีก
แก้ปัญหาไงครับ
คราวนี้เราเข้าใจแล้วว่ากุ้งที่เรารับมามันมีความผันผวนเราก็ใช้วิธีเดียวกัน
ครับ
ก็คือเซ็นสัญญากับคู่ค้าเราด้วย ประกันราคาทั้งสองฝ่าย
ช่วยแก้ปัญหาได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เติบโตเลยไหมคราวนี้
ก็คราวนี้ก็เริ่มเติบโตแล้ว เราก็คิดว่า เฮ้ย ร้านเราอะยังมีวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งที่ใช้เยอะ ก็คือปลาแซลมอน ตอนนั้นใช้เดือนหนึ่งก็ สองสาม ตัน แซลมอนเนี่ยต้องนำเข้าจากนอร์เวย์
การจะสั่งของข้ามแดนมาเนี่ยต้องมีมินิมัมขั้นต่ำในการสั่งเท่าไหร่ฮะ
ต้องสั่ง หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักปลาที่บรรจุเข้ามาประมาณ ยี่สิบ ตัน
ยี่สิบตันเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ฮะ
ห้าหก ล้าน
โอ้
ตื่นเต้นมากครับ ไปรับปลาแซลมอนล็อตแรก ยี่สิบ กว่าตัน เราก็ถ่ายรูปไว้เอามาลงเก็บที่ห้องเย็นคลังใหญ่
ครับ
นะฮะ ก็เก็บเป็นพาเลท เป็นสิบ สิบ พาเลทเลย ตั้งเป็นชั้นๆ ปัญหาต่อไปก็คือว่าของเยอะขนาดนี้ ร้านเราใช้เดือนละ สองสาม ตัน ถ้าร้านเราใช้อย่างเดียวก็ สิบ เดือน ดังนั้นมันช้าไปฮะ เงินเราอยู่ในสินค้าตรงนั้น
เงินจม
เงินจม เราต้องหาลูกค้าเพื่อที่ระบายสินค้านี้ออกให้ได้ไวที่สุด
ก็ต้องไปขายร้านอื่นที่ไม่ใช่ร้านเราไปบอกเขายังไงเหมือนวิธีขายกุ้งไหมแล้วมันง่ายอย่างนั้นไหม
ใช่ ต้องบอกว่าก็ไม่ง่ายครับ เพราะว่าการจะเอาสินค้านะครับที่เขาใช้อยู่แล้ว แล้วเขาจะเปลี่ยนเจ้ามาใช้เจ้าใหม่เนี่ยมันยาก
โอ้เพราะนอกจากคุณภาพราคายังมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ เราก็ต้องไป present นะครับ ข้อดีของเราคือเราเป็นเจ้าของบริษัท เราเนี่ยไป present ด้วยตัวเองไม่ใช่เซลล์ไป present
ครับ
เราสามารถอธิบายข้อมูลเชิงลึกของปลาแซลมอนได้เลยว่าเรารับมาจากไหน เรามีคุณภาพประมาณไหน การต่อรองกับลูกค้าหน้างานตรงนั้นนะเราตัดสินใจได้เลย
นี่คือข้อดีของเวลาเจ้าของไป present เอง
ฮะ
กับคนอื่นไป present อันนี้ต่างกัน
ต่างกัน
เหตุผลใดครับสิ่งที่เขาซื้อมาจากเจ้าอื่นอยู่แล้วทำไมเขาต้องมาซื้อกับ King Marine ครับ
ตอนนั้นเนี่ยล็อตที่เรานำเข้ามาเราได้ราคาที่มันดี เราก็เลยไปสามารถเสนอราคาที่ลูกค้าได้ประโยชน์
อะไรคือจุดก้าวกระโดดของคุณแชมป์และ King Marine ครับ
เราใช้ความซื่อสัตย์ลูกค้าได้ของที่มีคุณภาพ
ครับ
ได้ราคาที่สมเหตุสมผล สามารถเอาไปแปรรูปขายและทำกำไรได้เพิ่มขึ้น
เหตุผลใดครับเราถึงยึดถือความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งเพราะบางทีเราทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำเหมือนกับที่เขาทำกันในวงการที่เราโดนมาเนี่ยน้ำหนักน้อยลงหน่อยก็ได้คุณภาพลดลงหน่อยก็ได้อันนี้อาจจะเป็นกำไรที่มากขึ้นของเราทำไมเราถึงไม่ทำอย่างนั้นครับ
เพราะว่าผมเคยทำร้านอาหารมาก่อน เข้าใจในมุมมองของร้านอาหาร ถ้าเราไปเอาเปรียบเขาเนี่ย สุดท้ายเนี่ยร้านอาหารเขาก็จะไม่เหลือกำไร พอเขาไม่เหลือกำไรเนี่ย เขาก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ เพราะผมมองว่าลูกค้าเนี่ยเติบโตขึ้นไป มันจะทำให้ผมเติบโตตามไปด้วยนะครับ เราพึ่งพากันและกัน
เหตุผลใดครับที่ทำให้ King Marine เติบโตมากๆในช่วงนี้ครับ
เราดำเนินธุรกิจมาระยะหนึ่งนะครับ เราเริ่มมี มีชื่อเสียงนะครับ เรื่องคุณภาพ แล้วก็ในวงการร้านอาหารเนี่ย จริงๆส่วนใหญ่เขาก็ค่อนข้างจะรู้จักกัน มันทำให้เกิดการพูดปากต่อปากว่าสินค้าของเราเป็นบริษัทที่ได้มาตรฐาน มีความซื่อสัตย์ มีราคาที่สมเหตุสมผล
ความล้มเหลวอาจทำให้คุณผิดหวัง แต่คุณจะเสียใจทีหลังถ้าคุณไม่ลองพยายาม เบเวอรี่ ซิลส์ จากอดีตวิศวกรหนุ่มที่ผันตัวเองมาเดินบนเส้นทางสายธุรกิจ คุณแชมป์จะต้องเจอกับบททดสอบอะไรบ้างนั้น ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีอายุก็น้อยเป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านทั้งที่แต่ก่อนยังทำร้านปิ้งย่างและขาดทุนอยู่เลยความรู้สึกเป็นไงครับภูมิใจขนาดไหนครับ
เราทำสำเร็จในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ธุรกิจปัจจุบันก็มีการเติบโตที่ดี
ตอนนี้คือมันภูมิใจช่วงที่ท้อมีบ้างไหมฮะ
มีแน่นอนครับ ตอนทำร้านอาหารเนี่ยแหละ ตอนนั้นเนี่ยเรา เราทำร้านมาเราลงทุนไปเยอะมากครับ แล้วมันเริ่มต้นมาได้ดีมาก แต่ว่าพอมาเจอปัญหาตรงนั้นเนี่ย เราขาดทุน พอขาดทุนเนี่ยมืดแปดด้าน ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ท้อแท้ไม่อยากลุกมา สู้อีก
เพราะเคยมีกำไรตอนนี้ไม่มีกำไร
ไม่มีกำไร ติดลบไปด้วยครับ ตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่เรารู้สึกท้อถอยมาก
แล้วอะไรเป็นกำลังใจทำให้เราลุกออกจากช่วงเหตุการณ์นั้นครับ
ตอนนั้นน่ะผมเพิ่งแต่งงาน แล้วก็มีลูก ลูกเล็กมากครับ แล้วเราก็มีความฝันที่ว่า เราอะอยากดูแลภรรยาเรา ลูกเรา พ่อแม่เราอะเป็นอย่างดี ตรงนี้อะครับเป็นจุดที่ผมอะลุกขึ้นมาต่อสู้ ต้องทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ก็ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ถ้าต้องบอกกับตัวเราเองนะตอนนั้นที่เราลุกขึ้นมาเราจะบอกเราว่าไงครับ
ครับ ภูมิใจกับตัวเองมากครับที่ลุกขึ้นมาสู้ในตอนนั้น ในโมเมนต์ที่แทบไม่เห็นแสงสว่างเลย
ครับบทเรียนจากนั้นคืออะไรครับ
เราต้องมีความอดทน เราต้องมีความเข้มแข็งครับ เราต้องไม่ยอมท้อแท้ ต้องต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิต
เป้าหมายต่อไปของคุณแชมป์และ King Marine คืออะไรครับ
เป้าหมายของเราก็คือปีนี้อยากได้ สองร้อยห้าสิบ ล้าน
แล้วจะไปยังไงครับจากปีที่แล้วหนึ่งร้อยหกสิบไปสองร้อยห้าสิบ
หนึ่งเนี่ย เราขยายฐานลูกค้านะครับ ให้มันกว้างต่อไปอีกนะครับ อย่างที่สองคือเราหาสินค้าใหม่ๆนะครับ มาเสนอขายให้กับลูกค้าเดิมของเรา และลูกค้าใหม่ของเรา
คุณผู้ชมของผมหลายๆคนอาจจะยังทำไม่สำเร็จอาจจะยังคงเคว้งคว้างอยู่ถ้าคุณแชมป์ต้องบอกคุณผู้ชมของเราครับสู้ต่อไปคุณแชมป์จะบอกคุณผู้ชมของเราว่าไงครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่ตอนนี้เจอปัญหาอุปสรรคอยู่นะครับ อย่าไปท้อแท้ อุปสรรคเนี่ยมีไว้เพื่อมาพิสูจน์เรานะครับ ว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน ขอให้ทุกคนลุกขึ้นมาต่อสู้ ถ้าคุณทำได้ คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่นอนครับ
ไม่มีพจนานุกรมเล่มไหนระบุไว้ว่าความผิดหวังหมายถึงความพ่ายแพ้ ขอเพียงคุณลุกขึ้นสู้และมีเป้าหมายที่แน่วแน่ เปลี่ยนทุกอุปสรรคความท้อแท้ให้เป็นพลัง เพื่อก้าวที่เข้มแข็งและมั่นคง แล้วสักวันความสำเร็จก็จะเป็นของคุณ อายุน้อยร้อยล้าน ธีรทัศน์บำเหน็จพันธ์
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ